สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้ มื้อนี้ ผมกะ สิพามาฉีด ปุ๋ย ช่วงเก็บผลผลิตครับ ปุ๋ยแตงกวาของเราครับ ว่ามีอิหยังแหน่ ก็ใส่บ่หลายเลยครับช่วงนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ว่าผมใส่อิหยังแหน่ ครับ ยาป้องกันเชื้อราครับ ป้องกันเชื้อรา ครับ ผมสิใส่ไปแค่ช้อนเดียวครับผสมใส่ถังหน่อยครับจั่งไปใส่ถังใหญ่ครับ ช้อนเดียวครับ บ่ได้ใส่หลายครับใส่น้อยครับ ก็มีครับ ป้องกันแมลงครับ ยาป้องกันแมลง ใส่หน่อยครับ เทไปโลดกะเอา พอครับบ่ได้ใส่หลายครับประหยัด เพราะว่าเราฉีดบ่อยอยู่ครับสามสี่มื้อเราฉีดเทื่อหนึ่ง เราบ่ต้องใส่หลายก็ได้ครับ นี่ฮอร์โมนครับฮอร์โมนไข่หมักนมจืด นมงัวเรานี่ครับ บ่มีนมงัวก็ใช้นมจืดก็ได้ครับ หมักไว้ สามสี่มื้อเอามาใช้ครับหรือสิ หมักใช้เลยก็ได้ครับหรือสิหมักตอนเช้าใช้ตอนแลงก็ได้ครับ ใส่ไปครับ มันก็สิมีกลิ่นนะครับเพราะว่าเราหมักนม นมงัวนมจืดนะครับ ใส่เข้าไป ถามว่าหมักจั่งใดพี่น้อง นม ผมก็ใช้นม ประมาณ สองลิตรครับนมจืด ไข่สองฟองครับ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังครับ ขวดหนึ่งครับ ชูรสสองช้อน สองช้อนกินข้าวเรานี่ครับ ใส่เข้าไปครับหมักไว้ครับ คันอยากให้ดีก็หมักจักสามมื้อจั่งเอามาใช้ครับ มัน ครับฮอร์โมนช่วยได้หลายครับ แล้วก็นี่ครับปุ๋ยเกล็ดครับ ปุ๋ยเกล็ดหกสามสิบครับ หก สามสิบสามสิบครับ ร้อยสี่สิบห้าบาทครับห่อหนึ่ง กิโลหนึ่งครับ ครับ ฉีดช่วงเราเก็บครับ มันสิช่วยให้ออกดอก แล้วก็ช่วยให้ผลตรงครับ ให้ผลใหญ่เร็วครับ ฉีดมื้อเว้นมื้อหรือสามมื้อเทื่อหนึ่งก็ได้ครับ ลูกสิสวยครับ น้ำหนักดีครับ แล้วก็บ่มีรสขมครับ มันสิช่วยให้ มีรสหวานนำครับ บางคนเพิ่นก็ถามมาบักแตงเป็นหยังคือขม นี่แหละครับ มันขาดครับ ขาดตัวนี้แหละครับ ปุ๋ยตัวนี้มัน เป็นเป็นปุ๋ยผสมนมผงมานะครับ หอมดีครับ เป็นสีชมพูครับ ผงสีชมพูครับ แล้วก็ปุ๋ยทางดินครับพี่น้องอย่าให้ขาด ปุ๋ยทางดินผมก็ใส่สูตรเสมอครับ สูตรสิบห้าสิบห้าครับ ครับก็มีส่ำนี้ครับที่ผมใส่ แล้วเราก็ไปเทใส่ถังใหญ่ครับ ถังใหญ่ ครับผมก็ใส่น้ำไปประมาณ ห้าสิบลิตรครับ ว่าแปลงนั้นแปลงน้อยครับ แปลงบ่ใหญ่ครับ คนมันละลายครับ คนให้มันละลายเข้ากันครับ ครับ ช่วงนี้มันก็ช่วงเราเก็บเกี่ยวเราก็ต้อง ฉีด ดูแน่ครับเพราะลูกน้อยมันหลายครับ นี่ครับลูกน้อยๆแนวนี้ครับ เป็นต้องการครับ คันเราฉีดนี่ลูกมันสิตรงเลยครับพี่น้องมันสิบ่ค่อยบิดค่อยเบี้ยว มันก็สิใหญ่เร็วครับพี่น้อง บางทีพี่น้องเบิ่งดอกมันเดี๋ยวผมพาย่างอ้อมไปเบิ่งทางนั้น ดอกมันออกมามันก็สิติด หน่วยมันก็สิสมบูรณ์ครับ นี่ครับลูก นี่ครับ นี่คันเราฉีดไปลูกส่ำนี้ครับมื้ออื่นนี่เก็บได้ครับ ใหญ่เร็วดีครับพี่น้องลูกมันสิบ่บิดบ่ค่อยบิดเบี้ยวเลยครับพี่น้อง มันมีรสหวานครับพี่น้อง มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับผม ใส่ผมก็ใส่ไอ้ตัวนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ติดดอกดีครับ ก็สิมีแต่ ดอก ครับมีซอยฮอร์โมนก็ซอยกระตุ้นตาดอกครับ บ่ให้เป็น ให้มันขาวมันนวลสมบูรณ์ครับ แมงวีขาวผมก็บ่ได้ฉีดครับมันก็เริ่มบ่มีครับเพราะว่าผมฉีด ไปสองสามรอบแล้วครับ ถ้ามันพออีกผมยังสิเอามาฉีดอีกครับนี่ครับ หน่วยสวยครับฉีดไปนมนี่มันก็ช่วยให้ผิวนวลนะครับนม นม เฮ็ดให้ผิวนวล หุบนะครับ ออกเขียวอมขาวงามครับ ผมก็เพิ่งเก็บแล้วผมก็ สิมาฉีดปุ๋ย ก็เลยมาบอกว่า ผมใส่อิหยังแหน่มันถามมาว่าใส่จั่งใดใส่อิหยังตอนนี้ ก็มีส่ำนี้แหละครับ ป้องกันเชื้อรา ป้องกันแมลง ปุ๋ยเจ็ดหกสามสิบครับ ฮอร์โมนไข่นมครับผม นมจืด นมผงก็ได้ครับหรือให้ใส่นมผงก็ได้ครับ ครับเบิ่งครับเบิ่งใบมันครับ เขียวครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิไปฉีดแล้วพี่น้องบัดเทื่อนี้ ผู้ใดบ่เข้าใจ ข้องใจอิหยังก็ถามมาครับ พันธุ์ที่ผมปลูกอยู่นี่ก็พันธุ์ สปีดแม็กลูกผสมครับ แตงกวาสปีดแม็กลูกผสมครับ ตอนนี้ก็ได้เดือนกว่าแล้วครับผมก็เก็บได้สามสี่มื้อแล้วครับ ครับกะว่าสิเก็บอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิปะแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าแปลงเนี้ยแปลง แปลงที่ปลูกข้างในยี่สิบแถวกำลังเป็นดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิไปถ่ายอัปเดตให้เบิ่งครับ อันปุ๋ยที่ผมบอกมื้อนี้คือปุ๋ยช่วงที่เราเก็บเด้อครับ ช่วงที่เราเริ่มเก็บครับ แต่ว่าอันช่วงเริ่มต้นน่ะผมก็ ลงคลิปไปให้เบิ่งครับไปย้อนเบิ่งได้ครับ ว่าช่วงเริ่มต้นใช้ปุ๋ยแบบใดครับ กับช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตใช้แบบใดครับมันใช้คนละตัวกันนะครับพี่น้อง เราต้องเปลี่ยนครับ มื้อนี้ผมก็สิได้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม เพื่อพี่น้องสิได้บ่พลาดยามผมลงคลิปใหม่ๆครับ มื้อนี้ผมก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ